เดี๋ยวผมพาไปดูต้นแบบในการแต่งรถของผมนะครับรถลูกพี่ผมนะฮะ รถพี่เจ๋งนะฮะนี่คันนี้เลย อีซูซุคันนี้ปีอะไรนะพี่
โอ้ปีแรกเลยปีตั้งแต่มันออก
ปีสิบสอง
หัวเจอปีสิบสองปีสิบสอง
ปีสิบสอง อันนี้เอาล้อก่อนแล้วกันอันนี้ล้อ ที อี สามเจ็ด
สามเจ็ด
ก้านตรงนะ
บวกยี่สิบ
บวกยี่สิบและยางนี่นำเข้า
ยางนำเข้า
นะโช้คทิง ช่วงล่างนี่โหช่วงล่างนี่ก็มาสักสามแสนสี่แสนต้องมี
ต้องมีต้องมี
ต้องมีนะ
ยางเป็นเบอร์พิเศษ สองห้าห้า
คือยางตัวนี้นำเข้าไม่มีขายในท้องตลาดนะครับ
เจ็ดสิบ
เอ่อไปรั่วทีนี่ก็ต้องสไลด์กลับอย่างเดียว ขออนุญาตชมภายใน
เอาเลยครับผม
อ่ะมาดู อ่ะเข้าไปส่องเลยเดี๋ยวผมพูด ภายในนี่คาร์บอนเลยนะครับแล้วก็ มี
เบาะ ซี เอส
เบาะ ซี เอส Sport นี่ตัวหนังนะครับตัวนี้ไฟฟ้านะพี่เนาะ
ไม่ไฟฟ้าตัวนี้ไม่ไฟอ่าตัวนี้มีนวลอ่า
อ๋อไม่ไฟฟ้าตัวนี้เป็นนี้มันจะมีแบบไฟฟ้ากับไม่ไฟฟ้า
แต่ปรับจะมี ฮีเตอร์อืม
มีฮีเตอร์นี่ฮีเตอร์อยู่นี่นะครับ
อ่า อืม
แล้วก็มีนู่น Defi สามตัว ใช่ไหมพี่ Defi เนาะ
ใช่ใช่สามเกลอ
สามเกลอ
ลด
วัด boost ตัวหนึ่งตรงนี้
ความร้อนตัวอ่าวัดบูตตัว
อ่าเครื่องเสียงก็ดูไม่ธรรมดานะทำเครื่องเสียงมาด้วยคันนี้
นิดหน่อย
นิดหน่อย เนี่ยเครื่องเสียง
กล่องมันแม็ก
กล่องมอนแม็กเดี๋ยวค่อยไปจบที่เครื่อง
กล่องทอง อันไหนก็ไม่มีอะไร
ภายในเรียบๆ clean clean
รถใช้ชีวิตประจำวัน
โคตรชอบเลยคันเนี้ย เห็นลงหนังสือด้วยนานแล้วหนังสืออะไรผมจำไม่ได้แต่ผมเคยเห็น อ่ามาด้านหลังมั่งอันนี้ไว้ลากเรือ
ติดเท่ๆไม่มีเรือให้ลาก
ติดเท่ๆนะ <laughs> ลากเรือ เอ อาร์ บี นะพี่เนาะ ของแต่งนี่เกินราคารถไปแล้ว
โอ้ตอนนี้รถเหลือคันสองสามแสน
ต้องต้องบอกด้วยถ้าเกิดรถเปล่าๆพี่
ได้ไหม อ่ารถเปล่า
รถเปล่าๆตัวนี้ก็ต้องมีประมาณสักสองแสนกว่า
อ่า
สองแสนกว่า
ซื้อมาแต่ก่อนก็เกือบล้าน
นะแล้วก็นี่พี่เจ๋งชอบขี่จักรยานมากนะ
อืม แต่ก่อนแต่ก่อน
จักรยานนี่จะน่าจะอีกหลายล้านอยู่ที่บ้าน
หมดแล้ว <laughs> เลิก
ตอนนี้ขี่อยู่ไหมพี่ เลิกแล้ว
ตั้งแต่ล้มมาไหปลาร้าหักแล้วก็โควิด
อ๋อพี่พี่ไปล้มมาด้วยเหรอ
ก็เลย ล้มมาไหปลาร้าหักแล้วก็โควิดสองปีก็เลิกปั่น
อ๋อ ผมก็ซื้อมาอยู่ทีนึงขับขี่อยู่ไม่กี่ที่หรอกเลิก
อ่าอ่า นี่ก็ซื้อคันสามสี่แสน
กลัว กลัวสิบล้อ
อืม
อ่ะดูดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้หน่อย
เดิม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 
สวยจริงนะคันนี้ ผมบอกพี่เจ๋งว่าถ้าเกิดจะขายบอกผมคนแรก
รถสะอาดสะอาดกินคีนไม่รก
เออ อ่ะเปิดเปิดฝาเครื่องหน่อย
อันนี้ก็ไฟบาจา
แม่วันนี้มาซื้อ มาซื้อโทรศัพท์ได้คอนเทนต์เฉย
โอ้โห
อันนี้ท่อแทนอินเตอร์เป็นไทเทเนียม
ไทเทไทเท
แล้วก็เทอร์โบน่าจะทำมาแล้ว
upsize นิดหน่อย
upsize นิดหน่อยนะฮะ
อืมแล้วก็อินเตอร์กาเลต
เป็นไงล่ะวัยรุ่นป่ะ อินเตอร์กาเลตนะ แล้วก็มีวินด้วย
วินตัวนี้ก็วินวินนำเข้า
วินวอนใช่ไหมพี่
วินบอลแต่รุ่นพิเศษ รุ่นพวกรถแรลลี่ใช้กัน
อ๋อ ตัวนี้ของบาจาพี่
ใช่บาจาบาจา
อันนี้คู่นี้อ่ะเห็นแค่นี้นี่เท่าไหร่พี่ครึ่งแสนได้ไหม
ได้ได้อยู่
ครึ่งแสนนะตัวไฟสปอร์ตไลท์นี่ สุดยอด เป็นคนตลกนะครับทะเบียน
<laughs>
<laughs> โอเคนะก็ ขอบคุณพี่เจ๋งมากนะครับวันนี้เนาะก็พาชม ที่บ้านพี่เจ๋งยังมีเยอะนะเดี๋ยวผมจะพาไปสหกรณ์คอนมหวานเย็นนะไปชมรถพี่เขาอีกเยอะน่าจะมีประมาณสักสิบกว่าคันได้
มีแต่รถเก่าๆครับ
มีแต่รถเก่าๆแต่อะไหล่แพง
ไม่มีซุปเปอร์คาร์
อะไหล่อย่างแพงเลยนะเอาโอเคครับยังไงใครชอบคลิปแบบนี้หรือไปดูรถใครอย่างนี้บอกผมด้วยเดี๋ยวผมจะพาไปดูเพิ่มนะครับอ่ะฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ
โอเค สวัสดีครับ